ผู้หญิงที่ปจด.หมดถึงจะเป็นวัยทองใช่มั้ยคะ
ใช่แล้วค่ะ ตามนิยามของ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าผู้หญิงเราค่ะ ในช่วงอายุ 45-55 ปีโดยเฉลี่ยนะคะ ซึ่งคนที่ปจดไม่มาติดต่อกัน 12 เดือน อันนี้ถือว่าเป็น menopause หรือว่าเป็นวัยทองอย่างเป็นทางการ วัยทองจะเป็นช่วงที่ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนลดลง ซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติเมื่อรังไข่ของเราหยุดทำงาน อาการต่างๆที่เกิดในช่วงวัยทองค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ จุดซ่อนเร้นแห้งแสบ ไม่มีอารมณ์จะทำกิจกรรมกับคู่รัก ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน กลั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ การลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนก็ยังทำให้ผิวหนังของเราค่ะสูญเสียทั้งความชุ่มชื้นแล้วก็ความยืดหยุ่น ก็เลยทำให้เกิดริ้วรอยแล้วก็ผิวแห้งมากขึ้น บางคนนะคะรู้สึกคันๆเหมือนมีแมลงไต่ด้วย อีกอย่างหนึ่งค่ะ การลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะทำให้ความหนาแน่นของมวลกระดูกลดลง ก็เลยมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดกระดูกพรุนรวมไปถึงกระดูกหักง่ายด้วยเวลาเกิดอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย ที่สำคัญเลยก็คือพอมีการลดลงของฮอร์โมนจากวัยทองค่ะ จะทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วย การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสุขภาพเป็นประจำ ทานอาหารที่มีสารอาหารอย่างครบถ้วนโดยเฉพาะเน้นแคลเซียมค่ะ วิตามินดี รวมไปถึงอาหารที่ช่วยให้ร่างกายเราเสริมสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนให้สมดุลยิ่งขึ้น เช่นกลุ่มอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนที่เขามีสูตรโครงสร้างการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงที่เรามีในร่างกาย เช่นกลุ่มธัญพืชต่างๆค่ะ รวมไปถึงถั่วเหลืองที่มีไอโซฟลาโวน พวกงาดำ งาขาว รวมไปถึงเมล็ดแฟลกซ์จะมีลิกแนน โสมตังกุยก็จะมีตัว ferulic acid รวมไปถึงพวกน้ำมัน evening primrose ค่ะ อันนี้จะมีกรดไขมันโอเมก้า 6 หรือว่า gamma linolenic acid ก็จะช่วยลดอาการต่างๆ ที่เกิดจากภาวะที่ฮอร์โมนเราลดลงได้นั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่หมดประจำเดือนแล้วมีอาการวัยทองบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ คุยเรื่องวัยทองอย่าลืมนึกถึงออยลี่ค่ะ